คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม งานก่อสร้างสะพานข้ามถนนไปสะพานทลาวแห่งที่ห้านะครับท่านผู้ชมช่วงบ้านหนองถาวรไปข้ามนาดีนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเสร็จหมดแล้วนะครับนี่อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ช่วงท้ายๆบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปนั่งรถข้ามสะพานกันนะครับช่วงนี้ดูข้างล่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ช่วงข้างล่างนั้นก็สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ก็มีบางส่วนยังไม่เสร็จนะครับ งานก็น่าจะไปได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เหลืออีกหลายเดือนนะครับกว่าจะส่งงานนะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมนั่งรถขึ้นไปข้างบนนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ พาท่านผู้ชมนั่งรถข้ามสะพานดูนะครับ เสร็จหมดแล้วครับท่านผู้ชมเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือที่จะเอาเสาไฟเอาอะไรมาลง ไฟส่องสว่างข้างถนนเนี่ยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวสะพานข้ามถนน ช่วงบ้านห้วยดอกไม้นะครับมา จะพาท่านผู้ชมไป ขึ้นไปข้างบนดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็บางส่วนก็ ตัวสะพานแท้ๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวส่วนประกอบตัว ทางขึ้นทางลงก็กำลังทำกันอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนมันจะเป็นยังไงนะครับ สะพานสวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม ตัวข้างๆตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ จะเหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะครับ ที่จะมาเชื่อมสะพานตรงนี้นะครับ เหลือข้างเดียวครับ ท่านผู้ชมก็เหลือนิดๆหน่อยๆบางเป็นบางส่วนนะครับ ที่ เขายังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชม นั่งรถข้ามสะพานดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สองข้างถนนสองข้างทางนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยปลูกหญ้าปลูกอะไรเสร็จนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวที่จะมาลงเสาไฟเสาไฟส่องสว่างข้างถนนเนี่ยนะ จะเป็นยังไงบ่าวบึงกาฬจะติดตามให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็น ระยะระยะนะครับ นี่ขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมสองข้าง สะพานข้างฝั่งข้างโน้นแล้วก็ฝั่งข้างนี้เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาดูฝั่งข้างนี้ นะครับ จะสวยงาม ขนาดไหนข้างบนนะครับขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม สะพานทางโน้นก็อีกเลนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเสร็จหมดแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับข้างบน สวยงามมากๆเลยนะครับ สะพานข้ามถนนไปสะพานทะลาวแห่งที่ห้านะครับแต่ก่อนบ่าวบึงกาฬมาก็ มีช่างมีอะไรอยู่นะครับงานก็ไม่เสร็จมาเที่ยวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปโน่นนะครับไป เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับช่วงทาง ป่าทางเข้านะครับป่าทางเข้าสะพานเนี่ยนะครับ ทางโค้งตรงนี้ก็จะลงไปโน่นเลยนะครับไปป่าทางเข้า ถนนสอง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 นะครับฝั่งโคนบึงกาฬนะครับท่านผู้ชมก็เขาก็กำลังทำอยู่เหมือนกันนะครับ เขาก็กำลังทำกันอยู่ ช่วงนี้เราก็นั่งรถดูถนนมีบางช่วงบางตอนเขาก็เขาก็กำลังทำกันอยู่นะครับ ก่อนที่จะถึงปากทางนะครับ ปากทางท่านผู้ชมไม่ได้เห็นในคลิปนี้จะเห็นในคลิปต่อไปโน้นนะครับ ก็ยังทำกันอยู่บางส่วนนะครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ก็จะไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับงานถนนไปสะพานตลาดแห่งที่ห้านะ ดูตรงร่องกลางๆเขาก็เอาหญ้าเอาอะไรมาปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสองข้าง ปลูกหญ้าปลูกอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอให้ติดตามนะครับท่านผู้ชมอีกคลิปต่อไป ป่าทางเข้าสะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถนน ช่วงบ้านโนนสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมเขากำลังทำกันอยู่นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม